จะถ่ายเหรอ ถ่ายทำไมทาน
ต้องแบบต้องบีบอะ
ต้องบีบเหมือนสิวอะ โอ้ย
ว่าไงดีวะ
บีบแบบปึ๊กอะ
นิดเดียว
แล้วบีบน้ำออกแล้วเทเลย
แล้วก็ปิด
อืม
ไม่งั้นมันจะบวมไหม
ใช่
มันจะเจ็บ
แล้วมันจะเจ็บด้วยเมย์เมย์ต้องบีบแบบปึ๊กให้มันให้เนื้อมันออกให้เนื้อมัน
ให้เนื้อมันออก
ให้น้ำมันแตกอะ
มึงมียาสลบไหม
สลบเลยล่ะ
แบบยิงช้างอะ
ไม่เอา
เออ มึงซึ้งเหรอ
ร้องไห้เหรอ
แป๊บเดียว
นับหนึ่งสองสามปุ๊บเลย
เออ
ถ้านานมันจะเสียว
เออมึงเออ
เหมือนโดดหออ่ะ
ครั้งเดียว
หนึ่งสองสามเขาผลักเลยเขาผลักก่อนสามอีกอะ
โก้บีบให้มัน
ปิดตาปิดตา ปิดตาก่อนปิดตา
ปิดตา
ปิดตาปิดตา ปิดตาเร็ว
ปิดตาปิดตา
ปิดตา
เดี๋ยว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็
นิดเดียว
โอ๊ย
นิดเดียวแล้ว
ร้องไห้
ฟินแล้ว ตูนเมย์ปล่อยตูนมา
เหลือดับ ดับตาก่อน เมย์มาก่อน
โอ้
โอ้ยเหี้ย
ก็เหมือนบอกว่าหนึ่งสองสามฮึบฮึบเดียวดิ
สิวอะ เร็วเร็ว
เร็ว
มึงเอาเล็บจิกมันดิปึ๊กเลย
อ่ะเดี๋ยวจริงให้
พี่เมย์ ไม่งั้นเดี๋ยวขาขาด
มันงงไงกับตา เดี๋ยวกูกางให้โก้บีบอ่ะ มึงออกเร็วๆ
เร็วออกเร็วออกนิดเดียว
เร็ว
โอ้ย โอ้ย
ตาหลับตา
หลับตาหลับตา
กึดเดียวเลย เดี๋ยวหายแน่นอน
เออ
อืม
เมย์ อ๋อเขากันมานานแล้ว ตอนเนี้ย โก้ยังไม่มีแหวนเพชรซื้อให้เมย์
อะไร
ยังไม่มีตังค์แต่โก้มีแหวนอันอื่นมาให้แทน
โอ๊ย
นะ
อะไร
แต่งงานโก้นะ นะ แต่งไหม แต่งไหมเมย์ รอคำตอบอยู่ โก้ส่งแล้วนะ มา ไม่ยินดีกูน่ะเหรอ
กูซึ้งอยู่ เจ้าสาวร้องไห้เลย
ร้องก่อนอยู่แล้ว
คุณเมย์
รู้ได้ไงว่าจะขอเนี่ยร้องไห้ก่อนเลย
กับคุณเมย์ AOT นะ โอ้
ยินดีด้วยครับ
ครับผมโอ้ยเจ้าสาวร้องไห้
ไหนดูแหวนหน่อย
กัปตันโก้ โอ้ย ร้องไห้เพราะเจ็บหรือว่าร้องไห้เพราะรักเนี่ยหรือว่าตื้นตันเนี่ย ยังไงดีโอ้
เดินมาตั้งไกล
เพื่อที่นี่เลยเนี่ย
ร้องไห้อารมณ์ไหนเนี่ยสรุป ร้องไห้อารมณ์ไหน
บอกปรับอารมณ์ไม่ทัน
ปีหน้ามาแน่ภูกระดึง
มาอีกรอบ
ซึ้งเลยครับเจ้าสาวร้องไห้ใหญ่เลยเนี่ย
มา กูถ่ายคนถ่าย
เราแต่งเอง
คนถ่ายก็ร้องเลย
เย้
รอมานานครับไม่ต้องไปฟูจิแล้วนะ ที่นี่แหละไอ้เหี้ยภูกระดึงนะ
ยินดีด้วยเพื่อน
ใช่
จะบ้าตาย
อันนี้ลองหรือเจ็บนิ้ว ดีใจหรือเจ็บนิ้ว
ดีใจหรือเจ็บนิ้วเนี่ย
จะอารมณ์ไหนเหี้ย
โหล ก็ตั้งแต่รู้ว่าเพื่อนเมย์โดนขอแต่งงานก็คือนะวันนั้นก็คือกรี๊ดลั่นบ้านเลยจ้ายิ่งแบบตูนโทรมาแบบมึงแบบว่ามันโดนขอแต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยช่วยกันกรี๊ดใหญ่เลยดีใจมากอย่างเงี้ยก็แบบไม่คิดว่าแบบนางจะโดนขอเร็วขนาดนี้เพราะก็แบบฟังนางบ่นบ่นบ่นมาตลอดอะไรเงี้ยแบบเมื่อไหร่ก็จะขอเมื่อไหร่ก็จะขอเงี้ยพอแบบขอแล้วจริงๆก็แบบเอ้ยดีใจ เพื่อนสมหวังแน่นอน เพื่อนได้แต่งงานแน่นอนอะไรเงี้ย รอเลย รอไปงาน รอเลี้ยงหลานเลยอะก่อนเลี้ยงหลานต้องรอไปงานก่อนอยากเห็นงานสองคนมาก ดูท่าถ้าแบบ น่าจะเป็นงานในความทรงจำของเพื่อนๆเลยแหละ เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะอะไรเงี้ย ก็อยากฝากบอกเมย์นิดนึงว่าช่วงเนี้ยรีบกอบโกยนะ อยากได้อะไรก็รีบพูดนะ รีบขออะไรเงี้ย เป็นช่วงโปรโมชั่นอะไรเงี้ย เพื่อนน่าจะได้หลายอย่างอยู่อย่างที่ต้องการนะจ๊ะ บ๊ายบาย
เย่สวัสดีครับแอร์เองนะครับเมโก้ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทั้งคู่ด้วยที่กำลังจะได้แต่งงานกันนะครับ ความรู้สึกแรกที่ รู้สึกหลังจากที่ได้รู้ว่าโก้ขอเมย์แต่งงานแล้วเนี่ยก็ดีใจมากครับ เพราะว่าเวลาไปกินข้าวกันหรือว่าไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยเราก็จะคุยกันตลอดในกลุ่มว่าแบบเฮ้ยใครจะได้แต่งงานก่อนนะอย่างเงี้ยซึ่งเมย์เนี่ยก็มี potential มากๆ เพราะว่า โก้กับเมย์เนี่ยมีความรักเนี่ยคือมั่นคงมากแล้วก็คบกันมานานมากเงี้ยเราก็รู้ว่าแบบเอ้ยเมื่อไหร่เมย์จะได้แต่งงานสักทีอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ขายออกแล้วนะเราก็รู้สึกดีใจมากเย่ นะครับก็อยากจะขออวยพรนะครับให้เมย์แล้วก็โก้เนี่ยมีชีวิตคู่ครองที่สมบูรณ์นะครับรักใคร่กันยาวนานนะครับแล้วก็ขอให้ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับบ๊ายบาย
อันยอง อีอึ้งแล้วก็โก้ด้วย จริงๆ กูไม่มีอะไรจะพูดมาก เพราะว่ากูพูดทุกอย่างกับมึงไปหมดแล้ว ตลอดเวลาแล้ววันนั้น กูพูดกับมึงไปแล้วเอาเป็นว่ากูดีใจกับมึงมากๆ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงอีเหี้ยได้แต่งงานแล้วอีสัตว์รอมา10 ปี ดีใจด้วยจริงๆ วันที่กูรู้ข่าวก็คือ กูตื่นเลย กูพูดจริงกูตื่นดีใจอ่ะ ใครจะคิดอะมึงก็รู้ใช่ไหมมึงรู้อยู่แล้วล่ะกูรู้ว่ามึงรู้ว่ากู ลุ้นกับมึงมาตลอด แล้วก็ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวค่อยไปอวยพรทีหลังละกัน แล้วก็ แค่อยากบอกว่า รอวันงานแต่ง รีบๆแต่งเพราะว่ากูอยากเล่นกับหลานแล้วอีอึ้งรักมึงนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีกับโก้แล้วก็เมย์ด้วยนะคะ ที่ในที่สุดแล้วก็จะได้แต่งงานกันสักที คบกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเนอะก็น่าจะแบบเป็น10 ปีแล้ว ส่วนตัวก็เหมือนรู้จักกันมานาน ก็เรียนตั้งแต่มัธยมมาด้วยกันก็เห็นว่าแบบว่ามีการ พัฒนาความรักนู่นนี่นั่นมาก็ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีด้วยมากๆเลย reaction ก็คงเป็นแบบเย้ในที่สุด <laughs> เพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็พร้อมแล้ว แล้วก็ เนอะก็รอมานานที่จะแบบว่าได้สร้างครอบครัวเป็น moment ที่แบบทุกคนรอคอยเนอะก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งโก้แล้วก็เมย์ด้วยมากจริงๆนะคะ
ฮัลโหลเมย์กับโก้ ยินดีด้วยนะ จะได้แต่งงานแล้ว เป็นคนแรกของกลุ่มเลย เย่ดีใจมาก ดีใจมากๆแหละ คือแบบตอนดูคลิปคือตื่นเต้นมากๆ ตื่นเต้น ดีใจ ดูไปคือน้ำตาไหลเลย คือแบบน้ำตาไหลจริงๆ อยากให้เห็นตอนนั้น คือดีใจด้วยมากๆ ก็คุยกันมานานแล้วเนาะว่าใครจะได้ออกคนแรกของกลุ่ม ก็คิดอยู่แล้วแหละว่าน่าจะต้องเป็นเมย์ มีความน่าจะเป็นไปได้ที่สุด ก็ดีใจด้วยมากๆ แล้วก็ขอให้รักกันไปนานๆ จริงๆก็รักกันมานานแล้วอะเนาะ ก็รักกันไปอีกนานๆเลย อยู่ดูแลกันไปเรื่อยๆ มีความสุขมากๆนะ แล้วก็คิดถึงมากๆ บ๊ายบายค่ะ
ดีอึ้งกูเองนะกูเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนที่อีโก้บอกว่าเออเดี๋ยวจะมีการขอแต่งงานอะไรเงี้ยกูตอนนั้นตื่นเต้นที่สุดแล้วแล้วก็กังวลที่สุดแล้วว่าแบบว่าจะขอตอนไหนหรือว่าจะส่งสัญญาณเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วพอตอนขอแล้วพวกกูก็อยู่ในนั้นแล้วกูรู้สึกว่ากูดีใจแล้วกูซึ้งใจแล้วกูพอไปขึ้นไปภูกระดึงกูรู้สึกว่าอีโก้อ่ะมึงฝากชีวิตกับมันได้เพราะว่ามันอ่ะดูแลมึงดีมากแล้วก็แบบให้กำลังใจมึงอะตอนมึงเหนื่อยหรือว่ามึงอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าพอมาทริปเนี้ยกูรู้สึกว่ามันดูแลมึงได้จริงๆเพราะว่าเวลาอยู่ต่อหน้าปกติเงี้ยมันก็จะชวนกูเล่นแต่เกมอะไรเงี้ยกูไม่เคยเห็นมันดูแลมึงไงแต่พอมาทริปเนี้ยกูรู้สึกว่ามึงฝากชีวิตกับมันได้จริงๆแล้วยิ่งมันขอแต่งงานด้วยอะไรเงี้ยกูดีใจมากเพราะว่าจะได้ไม่ได้ยินมึงพูดแล้วว่าเมื่อไหร่มันจะขอมึงแต่งงานกูจะบอกว่าดีใจมากๆเลยนะเว้ยที่มึงอ่ะจะได้แต่งงานแล้วก็อยากให้มีความสุขกันไปเรื่อยๆแล้วก็มันเป็นจุดเริ่มต้นที่มึงจะใช้ชีวิตด้วยกันก็อยากให้มึงมีความรักที่ดีขึ้นแล้วก็สวยงามมากขึ้นพวกกูเป็นกำลังใจให้มึงแล้วก็พวกกูอยู่ข้างๆมึงเสมอนะแล้วก็มีอะไรกูกับตาลพร้อมเล่นเกมเสมอนะ <laughs> ดีใจด้วยนะมึง
อ่ะ
ทีหลังทีหลัง
mission complete แล้วนะ มันไม่ได้บอกก่อนด้วยนะนะกูเอากูจัดอุปกรณ์เตรียมมาไอ้เหี้ยอุปกรณ์พร้อมแน่
ยืมชุดมาก่อนที่เขาใส่ตอนแรก
กูจะถอดใส่ชุดได้เลยจริงๆวิ่งออกมาจากป่าเลยไอ้เหี้ย
ภาพนิ่งนี่เนี่ยภาพนิ่งรูปนี้
แจ็คกับโรสเหรอ
แจ็คกับโรสแจ็คกับโรส
เนี่ย
เมย์หวังทุกวันแหละไอ้เหี้ยไม่ใช่เดียวหรอก
อ้าวเฮ้ยมาดิ
เฮ้ยหยอดเหรียญไงหยอดเหรียญ10 บาทข้างล่างอ่ะ
เขาเตรียมมาแล้ว